สวัสดีค่ะ พี่แฮมมี่จากเพจหมอดูแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปแปดเดือนแล้ว และเดือนนี้ก็เป็นเดือนของวันแม่อีกด้วย อย่าลืมซื้อของไปฝากแม่และครอบครัวกันนะคะ วันนี้พี่แฮมมี่ก็มีดวงรายเดือนสิงหาคมมาฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย ราศีเมษนะคะ ได้ไพ่ King of Cups ค่ะ การงานเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่มากวนใจ ถึงจะมีปัญหาอะไรคุณก็ผ่านไปได้สบายๆ การเงินเดือนนี้มีเข้ามาให้ใจชื้น พอให้ผ่านไปได้อย่างพอดี คนโสดถ้ามีคนคุยอยู่ความรักจะราบรื่นดี ถ้ายังไม่มีคนคุยเดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามา คนมีคู่ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้สวยงามราบรื่นดีค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่ Eight of Cups ค่ะ การงานอาจได้ออกจากงาน ในความรู้สึกชาวพฤษภเองอยากจะหนีไปไกลๆ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลย การเงินยังมีเงินอยู่ แต่คุณเองไม่ได้สนใจเรื่องเงินเท่าไหร่ คุณเบื่อเบื่อเซ็งๆ คนโสด คุณเพิ่งเดินออกมาจากคนคุย คุณไม่อยากยุ่งกับใครอยากอยู่คนเดียว คนมีคู่ คุณอยากไปเที่ยวพักผ่อนร่างกายและจิตใจ ให้ชวนแฟนไปสวีทหน่อยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นค่ะ ราศีเมถุนได้ไพ่ Page of Cups ค่ะ การงานคุณจะได้น้องฝึกงานเข้ามาช่วยทำงาน ช่วยแบ่งเบาให้ทำงานได้คล่องขึ้น แต่คุณห้ามประมาท งานจะออกมาราบรื่นดีค่ะ การเงินมีค่าใช้จ่ายเข้ามา แต่คุณยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เรียกได้ว่ามีเงินใช้เรื่อยๆ คนโสดมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามา เป็นคนที่ทุ่มเทกับความรัก ลองคุยกับเขาดูค่ะ คนมีคู่อาจมีปัญหาน้อยใจกันบ้าง แต่โดยรวมความรักยังราบรื่นดี ราศีกรกฎค่ะ ได้ไพ่ King of Wands ค่ะ การงานคุณวางแผนได้อย่างดีเยี่ยม เพราะมีนักแก้ไขปัญหาอย่างคุณอยู่ งานถึงดำเนินไปตามแผน การเงิน เงินยังพอมีใช้จ่าย แต่ก็ต้องวางแผนเงินให้รัดกุมมากขึ้น คนโสด คนที่คุณคุยอยู่เขาพยายามเข้าหาคุณอย่างเต็มที่ อยู่ที่คุณจะให้โอกาสเขาไหม คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณกับคุณแฟนดี ยังไม่มีปัญหาอะไรมากวนใจค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ Eight of Pentacles ค่ะ การงานถึงจะเป็นงานซ้ำๆเดิมๆ แต่คุณเองก็ยังทำงานอย่างตั้งใจ และคุณทุ่มเทให้กับงานมาก ตั้งใจทำต่อไปนะคะ แล้วผลที่ดีจะตามมาเอง การเงิน รายได้ที่ได้มาจะมาจากการทำงานที่ขยันขันแข็งของคุณ ให้สู้ต่อไปนะคะ คนโสด คุณยังโฟกัสที่งานอยู่ อยากทำงานหาเงินไปก่อน ยังไม่อยากเปิดใจให้ใคร คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงดี เติมรักให้กันวันละนิด หวานอย่างพอดี ราศีกันค่ะ ได้ไพ่ The Strength ค่ะ การงานคุณคุมการทำงานได้ดีมาก รู้ว่าอะไรสำคัญงานไหนต้องรีบทำก่อน การเงินต้องคุ้มค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิม ต้องหาเช้ากินค่ำสู้ต่อไปนะคะ วันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา คนโสด คนคุยมาอ้อน เขาอยู่ในโอวาทแต่โดยดี เขาตามใจคุณมากๆ อาจได้ขยับความสัมพันธ์ค่ะ คนมีคู่คุณอยากได้อะไรที่สมเหตุสมผล ให้ลองปรึกษาคุณแฟนดู คุณแฟนอาจอนุมัติทุกอย่างที่เข้าท่าก็ได้นะ ราศีตุลค่ะ ได้ไพ่ Seven of Swords การงานระวังโดนหลอกใช้หรือเป็นเครื่องมือของใคร งานไม่คืบหน้าเท่าไหร่ การเงินให้ระวังโดนโกงเงิน หรือระวังมิจฉาชีพโทรมาหลอกให้โอนเงินนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาคุยด้วย แต่เขาอาจเข้ามาสักพักแล้วผ่านไป คนมีคู่ มีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์กำลังระแวงอีกคนหนึ่งอยู่ มีอะไรก็ให้พูดจากันดีๆนะคะ ราศีพิจิกค่ะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ การงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ การเงินมีจะมีเงินก้อนเข้ามาทำให้คุณใช้จ่ายคล่องตัวมากขึ้นค่ะ คนโสดความรักยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ให้อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคู่คุณมีความเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ ราศีธนูนะคะ ได้ไพ่ Ace of Wands ค่ะ การงานมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ได้งานใหม่ หรือมีการถกเถียงกับคนในทีมเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ การเงินอาจได้รับเงินเพิ่มจากโปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามา คนโสดมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆ คนมีคู่มี passion มากขึ้นในความสัมพันธ์ รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นกับแฟน อยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ราศีมังกรนะคะ ได้ไพ่ Knight of Cups ค่ะ การงานเดือนนี้ทำงานไปตามเป้าหมายของตัวเอง และงานเป็นไปตามความคาดหมาย การเงินวางแผนงานเงินไว้ดี และคุณใช้จ่ายไปตามที่วางแผนไว้ คนโสด คนคุยเริ่มจริงจังมากขึ้น เขาทำคะแนนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขาอยากดูแลคุณ อยากขยับความสัมพันธ์ คนมีคู่ คุณแฟนตั้งใจทำเพื่อคุณ เขาอยากให้คู่ของเราได้สิ่งที่ดีที่สุด ราศีกุมนะคะ ได้ไพ่ Three of Swords ค่ะ การงาน งานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ใจอยากทำอย่าง แต่ความเป็นไปได้อีกอย่าง อาจต้องกลับมาทบทวนความเป็นไปได้ของแผนงาน การเงิน คิดหนักเรื่องเงิน รู้สึกว่าติดขัดกับปัญหาการเงินอย่างมาก คนโสด ระวังไปเป็นคนที่สามในความสัมพันธ์ของคนอื่น โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว คนมีคู่อาจมีเรื่องหนักใจในความสัมพันธ์ เพราะอาจมีใครอยากสั่นคลอนความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ ราศีมีนนะคะ ได้ไพ่ Temperance ค่ะ การงาน งานเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้วางแผนยากขึ้น แต่คุณก็รับมือกับมันได้ดี การเงินต้องเก็บเงินมากขึ้น เพราะโยกค่าใช้จ่ายหมุนเงินเป็นมือเป็นระวิง คนโสด คนคุยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ค่อยตอบแชท หรือไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณ คนมีคู่ต้องประนีประนอมในความสัมพันธ์มากขึ้นเพื่อความรักที่สมบูรณ์กว่านี้ค่ะ